สวัสดีค่ะ เพื่อนๆเคยมีปัญหานี้ไหมคะ เวลาที่เรามีทั้งข้อมูลที่เป็นตัวหนังสือ แล้วก็ที่เป็นรูปอยู่ในชุดเดียวกันทั้งตารางนี้นะคะ แล้วเวลาที่เรากรองข้อมูลที่เป็นชื่อเนี่ยหรือตัวหนังสือเนี่ยบางอัน ข้อมูลเนี่ยมันก็โดน hide ไปใช่ไหมคะ คอลัมน์นี้ แต่ว่าที่เป็นรูปภาพเนี่ยมันไม่โดน hide ไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลคนละชนิดกัน อันนี้มันจะมองว่าเป็น object หรือวัตถุนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีการตั้งค่าพวก วัตถุพวกนี้เพิ่มเติมเข้าไปนะคะ เวลาที่มัน hide เนี่ย เรา hide เหลือเฉพาะพิคาชูเนี่ยก็จะได้เหลือแค่ตัวพิคาชูอย่างเดียว แบบนี้นะคะ อันนี้มันซ้อนกันอยู่นะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการ hide รูปภาพเนี่ยให้ใช้วิธีนี้เลย วิธีการก็คือให้คลิกเลือกรูปทั้งหมดที่เรามีก่อนนะคะ กด Ctrl ค้างไว้แบบนี้นะ แล้วก็คลิกขวา นะคะ เราก็เลือก Size and Property เราจะกำหนดคุณสมบัติให้มันตรงนี้ ให้เลือกที่ Property นะคะ Size ไม่เอานะ ดู Property นะคะ ตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิดเป็นตัวตั้งต้นเนี่ย มันจะเป็น Move but don't size with cell นี่นะ เราต้องปรับให้มันเป็น Move and size with cell ตรงนี้ แค่นี้เอง แล้วเราลองกรองดูนะ อ่า มันก็จะโชว์แค่รูปที่อยู่ตรงช่องนั้น ตัวอื่นมันก็จะไม่โดนซ้อนๆกันนะคะ ลองเช็คดู อ่า เห็นไหม ไม่ซ้อนกันแล้ว ภูรินน่ารักเชียว ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดใครมีปัญหาก็ใช้วิธีการตั้งค่าแบบนี้นะคะ